สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะ เรียกได้ว่า งานจบแต่คนยังไม่จบค่ะ เพราะว่าทำไมถึงยังไม่จบล่ะ ในความเห็นส่วนตัวของเอก็คือว่ามันเหมือนมันไม่เคลียร์ มันยังไม่เคลียร์นะ ไม่เคลียร์ยังไงอะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูจดหมายแถลงการขอโทษจากผู้จัดงาน ขออนุญาตเรียกว่าแฟนมีตที่ชิงเต่าละกัน แต่เขาบอกว่าไม่ใช่แฟนมีตนะ แต่ก็ประมาณนั้นแหละนะคะ เป็นงานที่ชิงเต่าละกันอ่ะมาดูกันหน่อยก็คือทางผู้จัดงาน organizer เนี่ย เอคาดว่าเขาโดนกดดันนะ โดนกดดันจนแบบ สุดท้ายก็ต้องออกนะ แถลงการขอโทษนะคะ ยังไง ก็โอ้โห แฟนเมืองจีนเขาไม่พอใจอย่างมากใช่ไหม พอไม่พอใจอย่างมากเนี่ย มันก็ คือคุณเข้าใจป่ะ FC ที่เมืองจีนอะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลนะคุณ ทำไมถึงมีอิทธิพลล่ะเอ เอ้า คุณเคยได้ยินคำนี้ป่ะ ใครมีเงินคนนั้นก็เสียงดังนั่นแหละ มันก็แค่นั้นแหละ นะคะ ถ้า กลุ่มแฟนจีนพวกเนี้ย ถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมา เขาตัดจบกับบริษัทคุณ ถ้าคุณไม่ขอโทษเขาแล้วเขาตัดจบกับบริษัทคุณนั่นคือคุณหมดอนาคต คุณไม่สามารถที่จะ มาร่วมงานกับหลิงออมได้อีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ต่อไปก็ยังจะมีอีกนะกับ Exhibitor นี้เพียงแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปิดช่องตายซะทีเดียวไง มันก็ยังเหลือช่องเล็กๆให้บ้าง อย่างน้อยก็ได้มาขอโทษแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ขอให้กลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่กลุ่มที่มีอิทธิพลน่ะ ต่อกำลังซื้อกำลังเปย์นะคะ ในเมืองจีนน่ะ ให้เขาอย่างน้อยผ่อนหนักเป็นเบาก็ยังดี เผื่อมันยังจะเหลือช่องทางเล็กๆ ในอนาคตภายภาคหน้าให้เขาได้แก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ใครมีเงินคนนั้นก็เสียงดังแหละนะ เรื่องของเรื่องอ่ะ มาดูกันหน่อยว่าประกาศขอโทษของเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ โดยเนื้อหาก็เป็นประกาศขอโทษอย่างเป็นทางการนะคะ ทาง Exhibitor บอกว่าก่อนอื่นเลยก็อยากจะแสดงความขอโทษอย่างจริงใจต่อทุกท่านสำหรับการเตรียมการและการดำเนินงานที่ไม่สมบูรณ์เลยของงานนี้ ซึ่งทำให้ทางบริษัทเองไม่สามารถมอบประสบการณ์ที่สะดวกสบายและสนุกสนานให้กับพวกท่านได้อย่างเต็มที่ทำให้พวกท่านเกิดความผิดหวัง เกิดความไม่พอใจกับอีเวนต์ในครั้งนี้ ทางบริษัทรู้สึกผิดอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ได้ทำการไตร่ตรองวิเคราะห์อย่างจริงจัง เพื่อเป็นการตอบสนองต่อความคิดเห็นและความต้องการของทุกท่าน เราได้ดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียดและขอชี้แจงดังต่อไปนี้ข้อแรก เกี่ยวกับปัญหาความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของศิลปิน เมื่อเวลา 3 ทุ่มของวันที่ 24 มกราคม เราได้จัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมืออาชีพจำนวน 20 คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสนามบินประมาณ 20 คน และพนักงานประจำของบริษัทเราจำนวน 15 คน เดินทางมาถึงสนามบินเพื่อรับทีมงานศิลปิน เพื่อให้มั่นใจว่าศิลปินและทีมงานจะถึงโรงแรมอย่างปลอดภัยและเป็นระเบียบเรียบร้อย หลังจากที่ศิลปินและทีมงานมาถึงโรงแรมอย่างราบรื่น เราได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมืออาชีพ 6 คน เพื่อกำหนดตำแหน่งรักษาความปลอดภัย บนชั้นที่ศิลปินและทีมงานเข้าพัก ด้วยการทำงานในระบบ 3 กะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อมอบบริการที่ดีที่สุดให้กับศิลปินและทีมงาน รับประกันว่าการเข้าพักที่ปลอดภัยและอบอุ่น จนกว่าทีมศิลปินจะเดินทางกลับ อย่างไรก็ตามบริษัทยังคงมีขั้นตอนที่หละหลวม ไม่รัดกุมในกระบวนการดำเนินงาน เราต้องการแสดงความขอโทษอย่างสุดซึ้งต่อแฟนๆ ศิลปิน และทีมงานที่ได้รับผลกระทบ และสัญญาว่าจะเพิ่มประสิทธิภาพ กระบวนการรักษาความปลอดภัยในข้อมูลในครั้งต่อไป ก็อย่างที่เอบอกละค่ะ รีแอค อันนี้เหรอ ก็อย่างที่เอบอกไปแล้วแหละ เขากำลัง คือขอโทษครั้งเนี้ย เพื่อเป็นการเปิดโอกาสใน business ในภายภาคหน้าที่จะเกิดขึ้น ถ้าเขาไม่ขอโทษนั่นคือเขาปิดตาย เขาจะไม่ได้ร่วมงานกับหลิงออมอีกเลย แต่ถ้าเขาแถลงการขอโทษ บางทีอาจจะยังให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการแก้ตัวและดูพฤติกรรมอีกครั้งหนึ่ง อย่างน้อยมันยังมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เอมองก็ประมาณนี้แหละเขาถึงได้ออกมาแถลงการขอโทษซะอย่างนี้นะคะ ถัดมาค่ะลำดับถัดมาบอกว่าเกี่ยวกับปัญหาอุณหภูมิหน้างานที่ต่ำเกินไป ขอชี้แจงว่าเนื่องจากเครื่องทำความร้อนและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆไม่เพียงพอ ส่งผลให้ทุกท่านต้องรอและเข้าชมงาน โทษค่ะ และเข้าชมงานในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นเป็นเวลานาน ทางบริษัทรู้สึกผิดอย่างมากในเรื่องนี้ เมื่อเราติดต่อกับสถานที่จัดงานในช่วงแรก เราได้ดำเนินการสื่อสารโดยละเอียดเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ เช่น การทำความร้อน ความปลอดภัยของสถานที่ บรรลุข้อตกลงและลงนามในสัญญากับสถานที่ เกี่ยวกับปัญหาการเปิดเครื่องทำความร้อนล่วงหน้า1วัน ในวันงานมีการติดตั้งเตากันลมจำนวน 10 เตา ตามสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโถงใหญ่ ห้องแต่งตัวศิลปิน และบริเวณห้องพักของศิลปิน และติดตั้งเครื่องทำความร้อนขนาดใหญ่ 10 เครื่อง เอาไว้ที่ทั้งสองด้านของหอประชุม แต่ยังไม่ได้มอบความสะดวกสบายให้กับทุกท่านได้ ต้องขออภัยกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ก็ยังไงล่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ติดตั้งเครื่องทำความร้อนให้แล้วนะ เพียงแต่ว่า มันอาจจะยังอุ่นไม่พอเนื่องจากอากาศข้างนอกมันหนาวเกินหนาวเหน็บอะเพราะฉะนั้นฮีเตอร์คุณอะไรอย่างเงี้ยต้องทำงานเป็นอย่างดี นะคะ ก็เขาขอโทษมาแล้วอะแล้วจะยังไงอะ ก็เดี๋ยวมานะคะ มาดูข้อถัดไปก่อนละกัน ก็เขาขอโทษมาแล้วตามสไตล์คนไทยก็ต้องแบบให้โอกาสป่ะ แต่ทั้งๆที่ไม่อยากจะให้โอกาสหรอก แต่เขาขอโทษซะดิบดีอย่างเงี้ย อ่ะ มาดูคำขอโทษถัดไปก็คือ เกี่ยวกับปัญหาการสั่งซื้อและกระบวนการหน้างาน ทางบริษัทต้องขออภัยอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงเวลากิจกรรม การจัดงานที่ไม่สมบูรณ์และความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น ในช่วงบ่ายของวันที่ 25 มกราคม ในขั้นตอนการแลก benefit ของแฟนๆ จู่ๆคูปอง benefit ก็ถูกขโมยไป หลังจากที่ทีมงานของเราทราบเรื่อง พวกเขาก็ได้ค้นหาแบบทันที และระบุตัวตนของแฟนคลับได้คนหนึ่ง โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนแฟนคลับในที่เกิดเหตุ ผู้ต้องสงสัยเป็นขโมย เราได้แจ้งตำรวจในทันที และหลังจากรับสายในวันนั้น ตำรวจก็มาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไม่นาน เราจะติดตามความคืบหน้าของการสอบสวนต่อไป และจะแจ้งผลการสอบสวนโดยเร็วที่สุด เนื่องจากการจัดการที่ไม่ดีของเรา การแลก benefit จึงถูกรบกวน session งานเลี้ยงขอบคุณได้ล่วงเวลาไป ส่งผลทำให้การเปิดงานเลี้ยงขอบคุณตรุษจีนของออมได้เกิดความล่าช้าขึ้นตามไปด้วย เราต้องขออภัยอย่างจริงใจ และจะเพิ่มความเข้มแข็งในการทบทวนแผนงาน รายละเอียด การดำเนินกิจกรรม และ การจัดเวลาให้สมเหตุสมผล เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่คล้ายกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก ยังไงหรอสำหรับข้อนี้ react ก็คือบอกได้คำเดียวว่าก็เขาขอโทษแล้วเธอจะยังไงอีกอันนี้คือสไตล์ชาวพุทธคนไทยเลย ก็ในเมื่อเขาขอโทษแล้วเธอจะเอาอะไรกับเขาอีก นะแล้วเขาก็ขอโทษอย่างจริงจังอธิบายอย่างมีหลักเหตุผลแต่การกระทำเขาจะเหมือนกับคำพูดที่เขามาขอโทษเราไหมอันนี้เราไม่รู้ได้แต่ในเบื้องต้นนี้เริ่มใจอ่อนแล้วเริ่มใจอ่อนแล้ว นะคนไทยใจดีค่ะเริ่มใจอ่อนแล้ว อ่ะมาดูท่าถัดไปของเขานะคะท่าไม้ตายเขา เขาบอกว่า ปัญหาข้างต้นน่ะเกิดจากความผิดพลาดในการทำงานของบริษัทในวันงานไม่เกี่ยวข้องอะไรกับศิลปินทั้งสองท่านรวมถึงทีมงานต้นสังกัดก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดใดๆ เราจะสื่อสารกับบริษัททนาย ที่ทำหน้าที่ซื้อขายตั๋ว อย่างซีเรียสเลยและจะจัดการปัญหาที่ตามมาอย่างเหมาะสม ทางบริษัทตระหนักดีว่ากิจกรรมนี้ได้สร้างปัญหาและความผิดหวังให้กับเหล่าแฟนๆศิลปินและทีมงานของศิลปินด้วยเหตุนี้เราจึงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงอีกครั้งต่อศิลปินทั้งสองและทีมงานรวมถึงแฟนๆทุกคนอีกครั้งเอาไว้ด้วย เป็นคนพูดดีนะคะเป็นบริษัทที่พูดดีแต่การกระทำอะถ้า อยากจะลองกันอีกสักตั้งก็ลองดูนะก็ลองดูนะเผื่อ อะไรอะไรมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะดูเขาก็ขอโทษแล้วขอโทษอีกแล้วก็พยายามอธิบายอะนะจะสมเหตุผลบ้างไม่สมเหตุผลบ้างก็แล้วแต่กรณีไป แต่ ไม่รู้สิอยากลองกันไหมล่ะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกแล้วว่าคนไทยใจดี ก็ไม่รู้สิก็ ยังไงเหรอคือถ้าในทัศนคติส่วนตัวของเอก็คือถ้าต่อไปเนี่ย ชิงเป่ายังไม่มี exhibitor ท่านไหนกล้า เข้ามานะคะเราก็ถ้าเขาชวนเราอีกครั้งหนึ่งเราก็คงอาจจะให้โอกาสเขาเพราะนั่นหมายถึงงานด้วยใช่ไหมแล้วก็เม็ดเงินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องทำสัญญาอย่างชัดเจนเคลียร์กันให้รอบคอบก็คือ ก็ถ้าชิงเป่ามันไม่มีคนไหนรับจัดงานไม่มี exhibitor ท่านไหนรับจัดงานแต่ความต้องการ demand ความต้องการที่จะดูมันยังเยอะอยู่ก็ อาจจะลองให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับ exhibitor ท่านนี้นะเพราะเขาก็ขอโทษแล้วขอโทษอีกถึงแม้จะอธิบาย เข้าใจได้บ้างไม่เข้าใจได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ เริ่มใจอ่อนแล้วว่า ยังไงยังไงยังไง ความปลอดภัยต้องมาก่อนความใจอ่อนนะ ไม่รู้มาดูข้อ มาดูตอนจบกันว่าเขาขอโทษยังไงค่ะ ในเวลาเดียวกันทางบริษัท จะ ใช้มาตรการแก้ไขต่อไปนี้สำหรับแฟนๆที่ยังไม่ได้รับชุดของขวัญงานของน้องออม เนื่องจากความล่าช้าของงานหลิงนะคะสำหรับแฟนๆและเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับการ์ดรูปถ่ายโปสเตอร์ และการ์ดอวยพรปีใหม่ที่ งานน้องออม ก็โปรดสั่งซื้อได้เลยใต้ล่างนี้นะคะ เขาก็ให้ ข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าให้โปรดส่งชื่อ หมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่และข้อมูลการซื้อบัตรของคุณมาที่อีเมลนี่นี่นี่ ทางบริษัทจะติดต่อคุณโดยเร็วที่สุด เราจะแสดงสิทธิประโยชน์ให้กับท่าน เราจะถือว่าบทเรียนนี้เป็นโอกาสที่จะมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงการจัดกิจกรรมในอนาคตได้ และเราต้องขอโทษอย่างสุดซึ้งอีกครั้งต่อศิลปิน ทีมงานและเพื่อนๆแฟนคลับทุกคนอีกครั้งด้วย ยังไงล่ะ ก็ วาจาเป็นทรัพย์เนาะ ขอโทษนิดขอโทษหน่อยเริ่มใจอ่อนแล้วว่า ก็คือคนไทยขี้ให้โอกาสอะนะ ก็ อีกอันนึงก็คือที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้คือ ถ้าเขายังอาสาจะ จัดงานอีเวนท์ที่ชิงเต่า แล้วชิงเต่าไม่มีใครมายอมจัดอีเวนต์ให้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ ได้ไม่ได้ยังไง ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย นะ แต่คราวนี้สัญญาต้องแบบต้องรอบคอบมากๆ แล้วก็รายละเอียดจุกจิกอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้องใส่เข้าไปให้หมด ทางทีมงานต้องรีบจดแล้วก็รีบร่าง กฎหมายข้อสัญญาอะไรไว้แล้วเนอะเพราะว่าไม่ได้ใช้แต่กับที่เมืองจีนแผ่นดินใหญ่ก็ทั่วโลกเลยค่ะ จะได้ไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้น อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ยังไงหรอ ทีนี้ยังไงหรอ เราก็มาดูแถลงการจาก Exhibitor ที่งานฝูโจวเดือนหน้าวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่น้องกำลังจะเดินทางไป เพราะว่า มันมีบางกระแสข่าวบอกว่าเป็น Exhibitor เจ้าเดียวกันนะ มาดู Exhibitor ฝูโจวกันบ้าง เขารีบออกแถลงการเลยนะคำชี้แจง เรียนแฟนๆที่รักและเพื่อนๆทุกท่าน สวัสดี ก่อนอื่นเราขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ให้ความสนใจและสนับสนุน Love Life First Meet on Fuzhou Fan Meeting อันนี้ของน้องออมนะคะ และชื่อธีมของพี่หลิงก็คือ In the Name of Love Fuzhou Fan Meeting เป็นเพราะการมีส่วนร่วมอย่างกระตือรือร้น และการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องของพวกท่าน ที่ทำให้กิจกรรมของเราสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและบรรลุผลลัพธ์เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้ ทางบริษัทสังเกตเห็นความคิดเห็นที่กระตุ้นให้เกิดความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมพบปะและทักทาย บนแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยอ้างว่าผู้จัดงานพบปะและทักทายชิงเต่า และผู้จัดงานพบปะและทักทายทีมฝูโจวนั้นรู้จักกัน นะคะก็คือเขาอ้างอิงว่าผู้จัดงานที่ชิงเต่ากับที่ฝูโจวอ่ะก็คือรู้จักกันเป็นพวกเดียวกัน นะคะเขาบอกว่า ก็คือทาง Exhibitor ที่ฝูโจวเขาขอยืนยันแล้วก็ตอกย้ำเลยว่าเขา ไม่ใช่บริษัทเดียวกันกับที่จัดที่ชิงเต่านะเว้ยนะคะ เขาบอกเขาประกาศอย่างซีเรียสขอชี้แจงอย่างซีเรียสจริงจังเลยนะว่าคำกล่าวที่ว่าเขาเป็นคนคนเดียวกันกับที่งานชิงเต่าเป็นเรื่องไร้สาระ นะคะ และละเมิดข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรงด้วย ในฐานะผู้จัดงานฝูโจว Meet and Greet เพียงรายเดียวเรายึดมั่นในทัศนคติที่เป็นมืออาชีพและมีความรับผิดชอบมาโดยตลอดและมุ่งมั่นที่จะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่แฟนๆประสบการณ์เหตุการณ์เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้จัดงานที่ชิงเต่าใดๆเลย นะคะชาวเน็ตบางคนจงใจเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงและประเมินเราอย่างเป็นเท็จ ซึ่งส่งผลให้เกิดผลเสียต่อชื่อเสียงของบริษัทเราเป็นอย่างมาก และก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและปัญหาที่ โทษค่ะ ก่อให้เกิดความเข้าจิต ขอโทษค่ะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและปัญหาที่ไม่จำเป็นต่อการพบปะและทักทายก็คือเขาบอกก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในงานแฟนมีตที่ฝูโจวอ่ะในเรื่องนี้ทางบริษัทรู้สึกเสียใจอย่างมากๆเลย ทางบริษัทขอประกาศอย่างจริงจังว่าเราต่อต้านความคิดเห็นที่เป็นอันตรายและความรุนแรงทางออนไลน์ทุกรูปแบบ ทางบริษัทเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องสำหรับข้อมูลที่เป็นเท็จและการโจมตีที่เป็นอันตราย ที่โพสต์บนแพลตฟอร์มโซเชียลและขอสงวนสิทธิ์ในการดำเนินคดีทางกฎหมายในเวลาเดียวกันเรายังเรียกร้อง ให้แฟนๆของเรา คงไว้ซึ่งความมีเหตุผล และความ เที่ยงธรรม จะทำงานร่วมกันร่วมมือกันเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมออนไลน์ที่ดีขึ้น หากท่านพบปัญหาหรือมีคำถามใดๆในระหว่างการเข้าร่วมแฟนมีตนี้ก็สามารถติดต่อทาง บริษัทได้ผ่านทางช่องทางอย่างเป็นทางการและเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือท่านในการแก้ไขปัญหาความพึงพอใจและความไว้วางใจของท่านนั้นคือแรงผลักดันของเราให้ก้าวไปข้างหน้าสุดท้ายนี้เราอยากจะขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ มีความเข้าใจและก็ยังคงยืนยันที่จะสนับสนุนLingOrmต่อไป ทางบริษัทเองก็จะมีความมุ่งมั่นต่อไปสำหรับทริปหน้าสำหรับแฟน Meet and Greet นะคะ ครั้งหน้าเช่นกัน เพื่อให้ได้กิจกรรมที่น่าตื่นเต้นและบริการที่มีคุณภาพ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นสัญลักษณ์นะ ดาวแดงอย่างนี้เลย ก็ เอาล่ะ ก็เรียกได้ว่า เขาก็บอกว่าขอขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านอีกครั้งในความเข้าใจและก็สนับสนุนของพวกท่านและเราก็จะยังมุ่งมั่นต่อไปเพื่อกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นและบริการที่มีคุณภาพนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงล่ะ ก็ควรต้องให้โอกาสทั้งสองฝ่ายอะเนาะ ในเมื่อฝ่ายชิงเต่าเขาขอโทษแล้ว ถ้าตราบใดที่ชิงเต่ายังไม่มี Exhibitor เจ้าใหม่มาลง และเจ้านี้ยังคงชวนยิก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 อะไรอย่างเงี้ย ก็จะลองดูอีกสักครั้งก็ได้ถือว่าให้โอกาส ใช่ไหมเขาไม่ได้ผิดแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ถ้ายังคงผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแน่นอนค่ะ ถูกตัดหางปล่อยวัดแน่ๆ ส่วนที่ฝูโจวเขาก็ออกมายืนยันอีกเสียงนึงว่าเขาไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับทางชิงเต่าเลย เราก็ต้องให้เครดิตเขานะ เพราะว่า นั่นล่ะ ก็ลองดูอะค่ะ ก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะปรากฏออกมาเองจัดดีไม่ดี มีความปลอดภัยเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันคงจะออกมาเรื่อยๆนะคะ ออกมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคอยติดตาม รับชมกันละกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงแล้วก็เฮงนะคะ มาคอยติดตามได้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ